สวัสดีครับวันนี้ก็พา เอฟ ซี พี่น้องเราทุกคนมาทำ ต้มแซ่บนะครับผมต้มแซ่บเนื้อวัวนะครับอ่าเรามาดูว่าเครื่องมีอะไรบ้างนะครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสมีเวลามาเอาต้มแซ่บวิธีทำยังไงนะครับผมเรามาทำไปเลยนะครับผมเรามาดูเครื่องพอดีผมจะยุกเอาหม้อนี้เป็นตัวอย่างใส่ในหม้อหมดเลยนะครับเครื่องอยู่นี้นะครับผม เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับหอมแรงกับตะไคร้ข่านะครับผมรากผักชีมะเขือเทศนะครับเห็ดฟางนะครับผม แล้วก็กระชายซอยนะครับโอเค เห็ดฟางนะครับผมกระชายซอยต้นหอมนิดนึงนะครับลงไปนะครับผมใส่หม้อไปเลยนะครับรวมที่เดียวกันเลยนะครับตะไคร้ข่านะครับหอมแรงนะครับลงไป โอเคนะครับผมทำกินง่ายๆนะครับอ่าไปทำกินตรงไร่ตรงนาที่บ้านที่อ่าร้านก็ดีนะครับผมทำกินก็อร่อยทำขายก็รวยนะครับ หลักผักชีขึ้นมาลงเลยนะครับผม นี่ไง ทำกินก็อร่อยนะครับดูไปแล้วนะมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ กันนะครับผมเอาไปใช้เอาไปวิธีทำกันง่ายๆนะครับมะเขือเทศกับใบมะกรูดนะครับลงไปนะครับ นี่ครับผม ถ้าดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งดำให้ผมหน่อยนะครับฝากช่องผมด้วยนะครับผม นี่นะครับวิธีทำง่ายๆครับไม่ยากเนี่ยเนื้อวัวผมต้มเปื่อยแล้วนะครับต้มเปื่อยแล้วนะครับ นี่หม้อครับ ผักชีนะครับผมใบโหระพานะครับผักชีฝรั่งนะครับโอเค พริกแห้งนะครับโอเคนะครับผมนี่ใบโหระพานะครับ เรามาดูวิธีปรุงเครื่องกันเลยนะครับนี่ ใส่น้ำมันนาวสองช้อนนะครับ ใส่ไปสองช้อนเลยนะครับผมนี่ หนึ่งใส่น้ำมะนาวนะครับ โอเคครับผมอ่าใส่ประมาณนี้น่าจะรสจัดหน่อย แล้วก็ผง ผงชูรสนะครับอ่าผงชูรสใส่ลงไปเลยนะครับประมาณช้อนครึ่งหน่อยๆโอเค ไหนนะครับที่สามนะครับอ่าที่สามน้ำน้ำปลานะครับ น้ำปลานะครับผม ว้าน้ำปลาลงสองช้อนเหมือนเดิมนะครับเอาจัดก็เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับนี่ไง ใส่รสชาติดีนะครับ กลิ่นดีนะครับรสดีนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมเพราะว่าเครื่องมันเยอะใส่ประมาณสองช้อน นิดนึงเอ๊ประมาณช้อนครึ่งครับ อ่าน้ำตาลทรายครับใส่น้ำตาลทรายหนึ่ง สองครับอ่าใส่ไปสองช้อนครึ่งนะครับเพราะว่าตูมันเยอะอ่าเครื่องมันเยอะนะครับนี่ครับผม เรามาดูวิธีตั้งกันนะครับตั้งไปนะครับผมตั้งเลย ใส่น้ำประมาณสองซอสองกระบวยครึ่งนะครับ อ่าสองกระบวยครึ่งครับผม นี่ใส่สองกระบวยครึ่งนะครับ แล้วก็ขาดมะพริกปั่นกับพริกพริกป่นนะครับโอเค อันนี้เราใส่เมื่อไหร่ก็ได้ ใส่พร้อมกันแหละแต่ว่า ใส่น้ำเสร็จแล้วค่อยใส่ก็ได้โอเคนะครับผมนี่หน้าตาน่าจะออกแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาสวยงามพระรามเจ็ดเลยครับผม สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนเลยนะครับถ้าถูกใจแม่นใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพ่อบ้างนะครับนี่พริกป่นนะครับใส่ไป อ่าพริกปั่นนะครับพริก พริกสดปั่นนะครับอ่าโอ้ยจัดดีเลยนะครับผมนี่ ปืดพายอ่ารอแป๊บนึงนะครับอยากให้มันเร็วก็ปืดแรงๆอยากให้มัน ไม่ต้องรีบก็ปืดช้าๆหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ทำเสิร์ฟลูกค้าได้อ่าทำกินเราได้ได้นะครับผมได้หมดนะครับอ่าทำกินเองนะครับ นี่วันนี้เจ้านายให้กินเนื้อวัวซื้อมาหลายกิโลนะครับก็เราทำกินต้มแซ่บกันนี้กว่า ไม่รู้แล้วว่าจะทำกินเมนูอะไรทำกินเมนูนี้แซ่บรสจัด เครื่องครบพร้อมทุกอย่างนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆทุกคนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟนะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจผมนะครับอ่าพา เอฟ ซี มาซบวิธีทำ ต้มแซ่บเนื้อวัวนะครับผมนี่หน้าตา น่าจะออกแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เนื้อวัวลงเลยนะครับลงแล้วก็เทใส่หม้ออร่อย แน่นอนครับ นี่ครับผมผมจะใส่พองข้าวโพดนิดนึงนี่แค่ครับผม โอ้โหรสชาติดีมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่ทุกๆท่านเลยขอบคุณพี่ทุกๆคนเลยนะครับผม เพราะว่าผมมีวิธีมันนะครับอ่ามี โอกาสนะครับมีเวลานะครับจะมาคุยกับ เอฟ ซี เอา เอฟ ซี เราพาทำต้มแซ่บนะครับผมโอ้ต้มแซ่บอ่าโพดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าเดือดแล้วนะครับผม ก็ใส่ลงไปตูเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันเดือดแล้วพร้อมแล้ว ก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับประมาณ สี่ห้า นาทีทานได้ทันทีนะครับผม อ่าขอบคุณพี่ทุกๆคนเลยนะครับนี่ผมน่าจะใส่แล้วเนื้อวัวนะครับโอ้โหใส่สุดยอดนะครับ รสชาติดีกลิ่นหอมไอ หอมนะครับ ไอหอมหื้นนะครับผมไม่กลัวเสียเงินนะครับอืมรสชาติอย่างนี้โอ้ สุดยอดเลยนะครับนี่ไง โอ้โหเนื้อวัว ต้มเปื่อยแล้วก็ ทำต้มแซ่บนี่สุดยอด นี่วิธีทำกินง่ายๆนะครับ พี่ทุกคนเลยนะครับ ถ้าว่าเห็นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่ผมบอกไปนะครับ ฝากช่องไปนะครับ อ่า ดูไปคลิปผมแล้วก็น่าจะมีประโยชน์ก็เอาไปใช้เอาไปลองกันทดลองกันตรงไหนก็ได้นะครับ อ่า ที่บ้านตรงไร่ตรงนาอ่า ที่เราไปทำงานนะครับ ผมตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้ารู้แล้วก็อ่าถูกแม่นถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอาเป็นประสบการณ์ไปก็ดีนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าต่อไปเรามาเจอกันนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ